เนี่ยปิงเอาเรื่องเลยนะ โอ้โหปิงแบบปิงสุดยอดมากๆ ถ้า1-1เนี่ยเดี๋ยวรอดูนะว่าจะสู้ได้แบบ ขนาดไหน โอ้ โอเคโอเคโอเค โอเคดีมาก คือเป็นการ drop ที่ดีมากๆ ตอนแรกเลยไม่มีอะไรมากคือแค่หาเพชร ให้ได้คนอื่นก่อนชาวบ้านเขาแค่นั้นเอง เพราะว่าเริ่มแรกเนี่ยมันจะ OP มากๆเลยตรงที่แม่งมี speed แล้วมันคือมันไม่ใช่แค่ช่วงแรกดิคือมันตลอดทั้งเกมอะมันจะมี speed พอมันมี speed ใช่ไหมเกมมันก็จะแบบค่อนข้างเร็วแบบมากๆเลยอะไรเงี้ย แต่โดยรวมแล้วถ้าเล่นบ่อยๆนี่ ได้ครับรอดอยู่แต่คือ generate world แบบแปลกๆนะมั้ง เล่นได้นะเล่นได้ปิงพอใช้ได้อยู่ แต่ สติผมมันไม่เต็มร้อยพอครับจริงๆมันก็เลย รู้สึกไปนิดนึงนะขออภัยด้วยเนี่ยครับรู้สึก Gen World แปลกๆใช่ปะคิดเหมือนผมไหม รู้สึกแบบโอ้ถ้าเกิดเราลงแบบนี้นะบอกเลยว่า ต่อให้ เป็นใครก็ เหมือนผมจะฆ่าตัวตายไงก็ไม่รู้ ใช่ไหมเนี่ยโอเคผมไม่ฆ่าตัวตาย ผมต้องเอานี่ก่อนดีกว่าน่าจะพอได้แล้วมั้ง จะ PVP จะเปิดแล้วอะไรวะเร็วจัง ไม่ทำอะไรเลย จริงนะ เอาละบวกกันแล้วนะ โอ้เจนโวได้แย่มาก นี่เราไม่จำเป็นต้องบวกก็ได้นะครับ มันเหมือนเป็นแค่ระบบตัด player ออกไปเฉย แต่ถ้าเกิดบวกได้ก็พยายามบวกไป เพราะมันจะคือการตัดกำลังคนอื่นด้วยนะครับ มันเป็นไปไม่ได้ถ้ามีคนนี่ผมกดออกเลยผมบอกเลย คือมันเป็นรูแบบโบ๋ๆเข้าลงไปอ่ะมันจะมีได้ยังไงวะ รับเพชรมีเม็ดเดียว ผมนี่อย่างชอบเลย โอ้โห ไม่ดีว่ะตอนแรกผมคิดว่าเหมืองดีนะไม่ดีว่ะ มันไปได้ใช่ไหมเนี่ย โอ้โอเคตรงนี้มีน้ำ อยากได้น้ำพอดีเลย ปั๊บปั๊บปั๊บ โอ้โห มันมีคนว่ะ จริงจังนะเนี่ย จริงจังมากครับ คือในนี้มันยังจะมีคนอีกเหรอวะ เช็ด มึงยังจะตามกูมาอีกเหรอวะ โอ้กูไปก็ได้ทั้งนั้นอะ มันน่าจะฟาร์มเลยทำอะไร เฮ้ย เอ็กเล่ไปเนี่ย เฮ้ยแป๊บนึง ทุกคนเงียบ เงียบเงียบเงียบ เงียบเงียบ เฮ้ยไม่ขึ้นมาแล้วอ่ะ มันได้ยินเสียงผม เฮ้ยแต่ถ้าบวกก็บวกได้ไม่ว่า What the เฮ้ย ฮัลโหล เช็ด ต้องขึ้นก่อนตอนนี้ โอ้ย ต้องขึ้นก่อนวะต้องขึ้นก่อนผมสู้ได้ผมสู้ได้ผมสู้ได้ที่แค่เคลียร์ตัวนี้ไม่เป็นไร ผมสู้ได้ผมสู้ได้ โอ้ ถ้าเลทสู้ไม่ได้วะเอาไงดีวะ ลงเหมืองดีกว่ามั้ง ลงเหมืองดีกว่าวะ ไปหาที่ลงเหมืองก่อน ถ้ามีคนแบบจะมาตั้งมาจะ ฆ่าเราก็ค่อยไอ้นี่เอา โอ้โหแต่คือแบบดูดิมันเป็นแบบเนี้ย ต้องลงแล้วแหละเหมืองอะ ต้องลงแล้วล่ะ ยอมทำใจครับลงเหมืองซะ <laughs> และดูเหมือนว่าข้างล่างจะมีเหมืองด้วย อีก5 นาที โอ้โห โอเค โอเคไม่เป็นไร โอเคสวยงาม โอ้ ฟาร์มครับฟาร์ม ผมขอเอาโกก่อน รู้สึกต้องการฮิวอยู่เหมือนกัน เพราะว่าแต่ละคนนี่ไอเลือด20เนี่ยน่าจะเก่งมากๆแน่ๆ โอ้ จริงเราก็ต้องการเพชรเหมือนกันนะเนี่ย เพราะว่าเราขาดกางเกงครับ กางเกงกับ ชุด โอเคขึ้นไปเอาก็ได้ ไม่เป็นไรมั้ง1 นาทีโต ไม่ได้จริงๆด้วยว่ะ ได้แค่นี้กับดาบเพชรอีกอันหนึ่ง โอ้ เสียเวลาในการหาเมืองเยอะมาก เฮ้ย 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 เท่าไหร่ หก หกเหรอ โอ้ย เถอะเว้ย เพื่อน โอ้ หกโอ้โหท่านผู้ชม มันมีอเล็กอยู่ตรงนั้นตัวหนึ่ง ก็คือ เราแบบยังไม่พร้อม บวกมากๆอเล็กหายไปแล้วด้วย โอ้ยหลุมก็เยอะ โอ้โหอเล็กเลือดเหลือ6โอ้โห มีแก๊สอยู่ป่ะนะ ไม่น่าจะมีแล้วนะ อ๋อโถเอ้ย มึงต้องหนีใช่ใช่มันคือทางเลือกของมึง ใช่ใช่มันคือทางเลือกนั่นแหละมันคือทางเลือกของมึง ใช่เพื่อนมันคือทางเลือกของมึงใช่มันถูกต้องมาก มันถูกต้องมากๆมันถูกต้องแล้วเพื่อนมันถูกต้องแล้วเพื่อน <laughs> โอ้โห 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 ความฟูอันนี้คืออะไรนี่ <laughs> ไม่เคยเห็นใครฟูขนาดนี้มาก่อนในเกมนี้นี่คือครั้งแรกคือเราฟูเรามันฟูกว่าเราได้ไงวะ โอเคครับไม่เป็นไร ถือว่าทำเดย์ โอเคเกียร์พร้อมทุกอย่างพร้อมนะ เฮ้ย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  โอ้โห no มันจะตาย no <laughs> โถเอ้ยท่านผู้ชมเราต้องรีบเข้าเรารีบเข้ามุม เดี๋ยว เริ่มเหลืออะไร ใช่ปะเริ่มเหลืออะไรอ่ะ เดี๋ยวนึงเดี๋ยวนึง เรายังได้อยู่ ถ้าผมเก็บไม้นี้โอเค ผมเก็บไม้นี้เสร็จปุ๊บผมทำเรือเก็บไว้โอเค อันนี้ผมก็จะลงไปฆ่ามัน อย่าง สงบสุข รู้สึกเหมือน ทางนี้หรือเปล่านะ น่าจะทางนี้แหละ เฮ้ยเดี๋ยว โห คอสทีมเหรอหรืออะไรอ่ะ โอ้โห เช็ดเค โซโล่มึงคอสทีม โอ้โหกูละ รู้สึกภูมิใจกับพวกมึงมากเลยวะ เพื่อนมันคอสทีมเราเป็นดาบไฟด้วยเพื่อน เพื่อนมันคอสทีมเราเป็นดาบไฟด้วยนะ มึงจะไปจริงเหรอ เฮ้ยถ้ามันไปผมไป clean up ดีกว่า มึงกับกูดีกว่ามาเพื่อนมา เพื่อนมา เพื่อนลงมา มึงมา มาเพื่อนมา ตัวแตก เฮ้ยเดี๋ยว ไม่ใช่ละไม่ใช่ละสีไม่ใช่ละไม่ใช่ละ เดี๋ยวมันอยู่ไหน เดี๋ยวผมลงไปเอาแก๊ปก่อน น่าจะคุ้มกว่า เว แก๊ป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  โอเคมันสู้อยู่ตรงนั้น เอ้ยอย่าแพ้ไม่ได้นะ ยังไงเราก็ต้องล้านเขาอยู่ดีนะครับฉะนั้นเราก็จะให้เขาสู้แบบเต็มที่ไป โอ้โห ไปเลยครับ โอ้โหต่างคนต่างเครียดแค้น เรื่องความเครียดแค้นนี้ กูดักเลยอ่ะกูดักเลยอ่ะกูบอกเลย โอ้โห ศึกนี้ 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 ศึกนี้อึ๊บอึ๊บ ก็มาดิ โอ้ยไม่ไหววะ ขึ้นขึ้นขึ้นเพื่อนขึ้น <laughs> คอร์ทีมแบบกระทันหัน <laughs> คอร์ทีมแบบกระทันหันครับ โอเคเราไปดัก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  <laughs> มึงโดนกูมึงโดนกู มึงโดนกู ถอยมาก่อนถอยมาก่อน What โอ้โห โอ้ เอาดิอ่ะ โอ้ยแป๊บนึงรู้สึกแปลกๆ I have no gas แล้วเพื่อนเลย GG ถ้าแบบว่าเล่นโซโล่อะผมได้ครับ แต่ว่าถ้าเป็นทีมอะไม่ไหวว่ะมันแปลกๆโอเคครับคลิปนี้ยาวหน่อยนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับผมก็เจอกันคลิปหน้าครับ แล้วผมจะ bye bye ทำไมวะทุกครั้งที่ผม bye bye นี่อะไร โอเคแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ บ๊ายบาย